ปีใหม่ปีนี้คุณอยากได้คนรักแบบไหน ใครสักคนที่เข้าข้างคุณอยู่เสมอ
ช่วงเนี้ยฉันรู้สึกอ้วนๆไงก็ไม่รู้
ไม่อ้วน
อ้วนพี่ โคตรอ้วนเลยพี่เชื่อดิ
โอเค
บางคนน่ะก็ออกหน้าอย่างเดียว ออกนมอย่างเดียวก็มีนะพี่
โอ้โหมันคนไม่อ้วนเลย โอ้โหอ้วนขึ้นไหมเนี่ย
ใครสักคนที่ชีวิตเขามีเราอยู่ใน plan
หมอรู้ไหมหมอไม่ได้สวยแต่หน้านะ
คุณพักผ่อนเถอะ ถ้าเกิดว่านอนไม่เพียงพอเนี่ยนะ หัวใจมันจะอ่อนแรงไปกันใหญ่
แล้วหัวใจหมอเป็นไงบ้างครับ
จีบปะเนี่ย
ยังไม่แน่ใจ
ใครสักคนที่เข้ากันเข้ากันกับครอบครัวคุณ
แม่น้องไก่ฟ้าเล็กแต่ไหม
ไม่เป็นไร เขาไม่ชอบกินน่องอยู่แล้ว
กินตีนไหมล่ะ
แม่เก็บตีนไว้กินเถอะ
ใครสักคนที่ดีทั้งจิตใจและหน้าตา
แล้วหน้าเป็นไง
ไม่ได้หรอกก็กลางๆพี่หมี
นี่เหรอหน้าตากลางๆของแก อย่างเงี้ยมันกลางไปทางชั่วเลยนะเว้ย ดูหน้ามันดีหน้ามันเหมือนคนที่ไหนอะหน้าเหมือนโดเรมอนตอนแก่เลยนะเว้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ใครสักคนที่เห็นอะไรก็นึกถึงแต่เรา
พี่รู้หรือเปล่าว่า เวลาฉันคิดถึงพี่ ฉันนึกถึงอะไร ส้วม
นึกถึงคุณนึกถึงส้วม เห็นพี่เป็นขี้เหรอครับ
ว่าแต่ส้วมนี่อยู่ที่ไหนอะ ขอโทษนะคือไม่รู้เป็นคนอยู่อะ
เกิดอะไรขึ้น อ๋อ อันนี้ขี้เหรอ
หรือประเด็นไหนก็ได้ขอแค่
ทำไมเธอถึงชอบเราอ่ะ
ที่ฉันชอบพี่มันเป็นแค่ประเด็นรอง ประเด็นหลักมันคืออะไรรู้ไหมฉันชอบตัวเองมาก เวลาอยู่กับพี่
และนั่นเป็นฉัน ที่คิดถึงเธอ และนั่นเป็นฉัน ที่นอนละเมอ คิดถึงแต่เธอ Oh I
เพราะเราเชื่อว่าของขวัญสำหรับผู้หญิงนะครับก็คือผู้ชายดีๆสักคน ส่วนของขวัญสำหรับผู้ชายก็คือผู้หญิงที่ไม่ต้องดีมาก แต่ขอหลายๆคนครับ
มือมา